อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสองน้องปลา มื้อนี้น้องปลาสีผ้าไปตะลุยกินอาหารพี่น้อง สิพาไปตะลุยกินอาหารไทยเนาะอยู่เมเจอร์ โดยการใส่งบหนึ่งร้อยบาท จะใส่งบหนึ่งร้อยบาทเนาะมีนาสิไปกับน้องมีนาเนาะ
ไม่หนึ่งร้อยค่ะ ใครจะหนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อยค่ะ
โอ้หนึ่งร้อยไม่พอเหรอคะ
ไม่พอค่ะ
เฮาสิย่างไปพี่น้องไปหาอันนั้นซื้อแนวกินเนาะไปตะลุยกินอาหารนั่นแหละแซ่บๆอยู่เมเจอร์เนาะ เดี๋ยวเฮาสิใช้เงินหนึ่งร้อยบาทพี่น้องมาเงินหนึ่งร้อยบาทสิกินยังไงแน่
จริงเหรอ
น้องนี่น่าจะว่างงบไปเท่าไหร่
สองร้อยนิด
โอ้ยสองร้อยหรอ ไปย่างไป เฮาสิย่างไปเด้อพี่น้องเพราะว่ามันสิได้ประหยัดเงินเนาะ เพราะเฮามีเงินแค่หนึ่งร้อยบาทเอง
ดีไหม
น้องมีนาเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิใส่สองร้อย แต่เฮาสิมาเบิ่งเนาะว่าร้อยบาทมันกินยังไงแน่
ยำลูกชิ้นกันเท่าไหร่นะจ๊ะ
แล้วแต่มันใหม่ละยี่สิบเด้ ย่างไปเนาะตอนนี้ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเบิ่อันนั้นร้อยหนึ่งสิอิ่มหรือบ่นะก็อิ่มหั่นแหละโอ้ร้อยหนึ่งได้บักได้อย่างมันเนาะ มาเบิ่งกันพี่น้องว่าร้อยหนึ่งเฮาสิกินยังไงแน่เนาะ ไปไปเจอกันอยู่อันนั้นบ่อนซื้อพุ่นน่ะพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องนี่เฮาสิใส่เงินหนึ่งร้อยบาทเนาะ ว่าสิกินยังไงแน่ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะว่าเฮาสิกินยังก่อนอยากยัง เดี๋ยวหาหล่อเบิ่งก่อนเนาะ
ติดนะ
ในห้างแดกเฮาก็เห็นเลยเนาะเฮาสิซื้อปลาบึก เอาไปเลยพี่น้อง
อะไรยี่สิบ
เอาจากไหน
เอาคนขอเอาหมึก
นี่วะ
สามตัวสี่ตัวก็ได้
สี่ตัวบ่ หรือสาม
สามก็ได้
เพื่อกินได้อย่าง มาเบิ่งกันได้สิได้กินยังอู้เบิ่งเนี่ยอาหารมีอะไรอย่าง วันนี้งบประหยัดนะคะ
ไข่มันก็อร่อยนะ จุ้งอ่ะ ตัวละสิบ ติดไหม ติดไหม
กินได้ไหมคะ
อร่อยไหม
ครับ
หาที่นั่งมา
แซ่บ มาไปต่อหักกันไป
ปรับปิดก่อนนะ <laughs> จนว่าสิเดเอล
บ่เป็นยังบ่เป็นยังบ่ยังบ่ตาย
เดี๋ยวก็บ่ซองเนาะ คือว่ากดอ่ะ
กดแล้ว
บ่ตอนหัวยางมาเอาก็กดอะไร ว้าว มาอีกแล้วรอบที่ ติดใจ แต่ไม่ติดคอนะ
มึงอยากจะปลาบึกข้าวก็ขอบคุณ
ร้านนี้นั่นไปอยู่ไหนอ่ะ
จ่ายผิดอีกแล้ว
แก้มอีกแล้ว อร่อยไหม อร่อยไหม
จ่ายเงินผิด
ระวังชนเขา
จะกินอะไรคะ อาหารได้แห้งพี่น้องเอ้ยได้จนบ่ฮู้ว่าสิกินอีหยังอะเนาะ อุ้ย อันนี้คือหยังใส่กรอก
เริ่มถลำลึกเข้ามา
อันนี้คือ โอ้ผลไม้ก็มีเนาะ นะไปกดเดินถ้าขอที่ตาเราเองเราก็ จะกินอะไร
จะกินอะไรล่ะ
กินยำปะ
กินยำไหม
ยำอะไร
อ่า
เอาไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
อยากกินหม่าล่าร้านหม่าล่าไปไหน
ทุกคนซาลาเปา
ข้างหน้า
พี่ฟังก่อนนะพี่น่ะ
ว้าว พี่คะ
อันนี้กล่องเท่าไหร่
สามห้าค่ะ
เอากล่องหนึ่ง ตอนนี้เหลือห้าบาท
เกินงบแล้ว พูดมาตามตรงเกินงบแล้ว สุดท้ายก็เกินงบนะคะทุกคน
น้องมีนา ทุกคนตอนนี้งบเขามันก็เกินหนึ่งร้อยไปแล้วเขาแอบยิบมาอีกร้อยหนึ่ง
มันเกินไปสี่สิบบาทแล้ว
มันเกินไปนิดนึงทุกคนให้อภัยเราด้วยนะคะ
ไปค่ะ
อืม
มันที่แคบนิดนึงนะคะ
ขายยังไงคะ
ถ่ายไปไหนคะ ถ่ายเลย
เอาแซลมอนนะคะ
ได้ค่ะ
เอา เอาเป็นชุดใหญ่เลยไหมคะ
แอบแอบเกินงบค่ะทุกคนแอบหยิบเยอะนะ
ได้แล้ว
มาแล้วพี่น้องอาหารเขาเนาะ คือเขาสั่งมาหลายอย่างแฮะแอบเกินงบไปเท่าไหร่วะ
ร้อยกว่าบาท
เนาะ ไม่แอบเกินงบไปร้อยหนึ่งแต่นี่อยู่ในแผนเนาะ อันนี้ทั้งหมดแมัน คิดไปประมาณอันนั้นสี่สิบบาท
ที่จริงหกสิบ อร่อยไหม
อะไรกินแกงเก่ง
กินหน่อยเถอะ กินของคาวก่อนค่ะ
อันนี้ยี่สิบบาทนึงพี่น้องไม่ละสิบบาท เอา อืม ปลาเหลือก
อร่อยตาเหลือก
ต่อมาอาหารที่เด็ดนะ ลองซีอิ๊ว
ฉีกยังไง
แกะยังไง
<laughs> อย่า เออทางนั้นแหละ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ระวังหก นี่ เท่าไหร่ห้าสิบบาท
อันนี้ อันนี้ห้าสิบบาทนะคะทุกคน ห้าสิบบาท
สาลาย แกะสาลายอ่ะ
ก็มีสาหร่ายด้วย สาหร่ายนี่ยี่สิบ
แกะน้ำจิ้ม แกะก่อนแกะก่อน มาเดี๋ยวจะถือ สาลายใส่ ดึง
ไปยังไง แกะ
เออ
แซ่บ แซ่บพี่น้อง
กินไม่เป็นค่ะ
นี่อร่อยมาก หายชิมเลยอันนี้แซ่บ
นี่ไงหมาล่า
หมาล่าให้รีวิวด้วยเหรอ ต่อมาเราจะมาชิมหมาล่าน้องมีนานะคะ
เฮ้ยไส้เหี่ย
ชิมเฉยๆ หมาล่า
ยังไงอ่ะ
แซ่บ
<laughs> รู้เรื่องไหม
แซ่บทุกอย่างอ่ะ
วันนี้รถเยอะมาก อร่อยไหม ขน ขนมหวาน กล่องละเท่าไหร่นะสามสิบห้าโคตรเยอะ
เอออยากกินไปเถอะ
นี่ไม่ชอบ
โอ้ที่เคยกินแต่แผ่นไง
นี่ไม่ชอบ
แล้วข้ายังหน่อยจะกินแต่แผ่นใหญ่ๆ
ไม่ได้รสเยอะอะ
กินนะ กินนะกุ้งนี่ บ่กินบ่
ของลอง
แม่น
กินไม่เป็น กินดิบไม่เป็น กินครั้งไหนอร่อยครั้งนั้น
แซ่บ
มาทุกครั้งต้อง
มาล่า ดูดเข้าไปคำเดียวได้ไหม <laughs> เออ
ได้ไหมล่ะ
<laughs> ได้ อ่า <laughs> คำเดียวเลยจ้า <laughs>
อืม
แซ่บไหม เผ็ด อร่อย
เปลี่ยนร้าน
อร่อยมากดูทุกคนอาหารเยอะมากนี่กุ้ง ยำลูกชิ้น มีหม่าล่า มีปลาหมึกด้วยปลาหมึกใหญ่นี่ปลาหมึกปลาหมึก ชิมดิปลาหมึกเจ้าอ่ะ อ้าว
ไข่ทุกตัว
อร่อยไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ อร่อยยกนิ้วให้เลย
แต่ว่าอร่อย
โอ้โหทุกคนตอนนี้ โอ้ทำไมกินเก่งจังคุณมีนา โอ้ กินเก่งมากหมดทุกอย่างเลยเนี่ยหมด หมด หมดหมดโอ้โห ไหนเงินในกระเป๋าก็ หมดหมดค่ะ <laughs> เงินก็หมดเนาะ ไปเดี๋ยวสิย่างเอิมย่างเมื่อก็เด้อพี่น้องมานี่ เขาบอกว่าฟรีเราเลยขึ้นนะคะทุกคน ดีใจไม่ได้นั่งรถฟรี พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ฮอดห้องพี่น้อง
กำลังยากมาก
สิเมือห้องเนาะ ตอนนี้อิ่มแฮง
อี
อิ่มบ่
ท้องได้กว้าง
<laughs> แซ่บแฮงบ่มีน่ะมีแต่แนวแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะอาหารไทยคือสุดยอดพี่น้อง
That's
แซ่บทุกอย่างเนาะแบบอยากไปกินอีกเลยอะแต่ว่าตอนนี้กินจนเงินหมดแล้ว
the best.
ตอนทำอิฐบาทสิงบร้อยหนึ่งพี่น้องซื้อไปซื้อมา
เกินสองร้อย
เกิน หมดไปสองร้อยบาทพี่น้อง แต่ว่าร้อยหนึ่งหันเฮาก็อิ่มแน่เนาะพี่น้องแต่ว่าไปเจออันนั้นแนวอยากก็คือกุ้งแซนเออกุ้ง
กุ้งดอง กุ้งลอง
ดองซีอิ๊วเออกุ้งดองเฮาก็ได้เอ้ยมันอยากก็ได้เกินงบไปเบิดไปตั้งสองร้อยอ่ะเพื่อสิได้เงินสองร้อยมา
กินงานแซ่บ
เออ เนาะแต่ว่าเป็นหยังเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาก็ด้นๆผู้ใดเฮาจั่งได้ไปเทื่อหนึ่งเนาะทำอิฐบ่าเอ้ยเบิดแค่ร้อยหนึ่งงบแค่ร้อยหนึ่งสุดท้ายก็ไกลจนได้เนาะปาดไปไกลหลายตั้งสองร้อยพุ่นเลยพี่น้องให้อภัยเฮาแหน่เด้อเฮาอันนั้นบ่สามารถอันนั้นซื้อกินแต่ร้อยหนึ่งได้ <laughs> ของกินมันหลายเนี่ยมัน
หน่อยหนึ่งมูไม่อยู่จริง
แม่นแบบร้อยหนึ่งหั่นถามว่าร้อยหนึ่งอิ่มบ่มันก็อิ่มแหละเนาะแต่ว่าอันนั้นเฮาผัดอยากหลายอย่างหั้นนะเออ
ตาใหญ่กว่าท้อง
แต่ว่าตอนนี้อิ่มแฮงเนาะอิ่มจนเกินงบ <laughs> ไปสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝากเป็นกำลังใจให้น้องปลาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องปลาเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ลู
ฝากเบิ่งโฆษณาให้น้องปลาเด้อพี่น้องอย่าข้ามโฆษณาเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย